สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการเช็คว่าเราผูกพร้อมเพย์หรือยัง ง่ายๆที่บ้านโดยไม่ต้องไปธนาคารนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรามาแอปที่ธนาคารที่เรามีอยู่ แล้วกดไปที่โอนเงินค่ะ แล้วเลือกคำว่าพร้อมเพย์ค่ะ ซึ่งตัวพร้อมเพย์เขาจะให้ใส่ในส่วนเบอร์โทร เลขที่บัตรประชาชน เราใส่เลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วใส่จำนวนเงินเข้าไปค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วกดขั้นตอนต่อไปเลยนะคะสำหรับของใครที่ขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนนะคะ และนี่คือเราใส่เลขที่บัตรประชาชนเรียบร้อย ใส่จำนวนเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วกดคำว่าต่อไปค่ะ อันนี้ใครที่มีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะขึ้นนะคะ ว่าเลขที่พร้อมเพย์อะไรนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ